ก็มาต่อกับ EP ที่ 4 แล้วนะครับ กับเกม อะไรไม่รู้ มาต่อกับเกม มาต่อกับ EP ที่ 4 แล้วครับ โอเค เล่นเลย EP ที่ 4 นะครับวันนี้ What the fuck เลย นี่ก็มาอยู่กับ EP ที่ 4 แล้วนะ โอเคครับ มาอยู่กับ EP ที่ 4 เหมือนเดิม เราก็มาต่อกัน เราผ่านด่านนี้ให้ได้ เออ ผ่านแล้ว เย้ นี่ 4 แล้วครับ ครับ มันบอกมันฆ่าง่ายดี บอสแม่งฆ่าง่ายจังวะ ปกติแม่งบอสที่ด่าน 40 แม่ง อ๋อ มันจะมีบอส แล้วถ้าเกิดด่านสุดท้ายนี่ก็คงจะฆ่ายาก โอเค ไปดูคลิปก่อนเลย เอาตังค์ ไม่ดีกว่า นานเกิน ไม่ละ ไปดูละ โอเค เราเก็บเอาก็ได้ โอเคนะ มาต่อกับ EP ที่ 4 แล้ว ตรงนี้ก็จะมาลองซื้อตัวนี้กัน 54,000 ตัวอะไรไม่รู้แต่ดีมาก ไม่กากนะ ว่าดีมาก โอ้ อัพแม่งเยอะชิบหาย 7,000 B เนี่ย โอ้ วีนี้แม่งฆ่ายากมาก โอเค เกมนี้เล่นแล้วติดเลยครับ บอสละ โอ้ยังพอฆ่าได้อยู่ คุณบีแล้วเว้ย50,000ใกล้ด่านที่4แล้วครับ อัพไป เพิ่มความไว มันน่าจะตันด่าน100นะครับเกมนี้ แต่มันไม่มันสู้แบบ ไม่มีที่สิ้นสุด บอสแล้ว ถึงบอสแล้ว เยี่ยม โอเคใช้เวลาฆ่าไม่นาน สักเท่าไหร่ โอเค เวลา43แล้ว เยี่ยม เยี่ยม ไปดูแล้ววิดีโอโอเค ต้องขอไปที่เงียบ ขี้เกียจพากย์ละ ไม่ได้ดู ต่อมาที่ EP เกมนี้ก็มันแล้วเนี่ย ซื้อตัวเลยนะครับ ตัว 50,000 อัพไป 3 4 5แล้ว เยี่ยม โอเคนะ ก็ต้องขอจบการทำคลิปแค่นี้ไปต่อ EP นะ EP 5นะครับ บาย